สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ก็บรรยากาศนะฮะเตรียมรถไปส่งสกลนครนะครับผม สำหรับเช้านี้นะฮะ ก่อนเดินทางผมก็จะ พ่นยาฆ่าเชื้ออยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวนะครับพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนเดินทางเดี๋ยวไปพ่น จะไป อ่าพ่นทางสกลนครอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่นยาฆ่าเชื้อให้ลูกค้าก่อนให้ เอฟ ซี ก่อนนะครับ นะพ่นยาฆ่าเชื้อก่อน นะฮะนี่นะครับ <coughs> นะครับ ก็ วันนี้ดูช่างหลุนนะฮะ เป็นการพ่นฆ่าเชื้อนะครับผมก็ เพื่อให้ลูกค้าสบายใจนะฮะ นี่ครับเป็นการฆ่าเชื้อแบบ อุลตรา เป็นมีแสงระบบฆ่าไฟอ่าเชื้อในตัวนะฮะนี่นะครับ เดินทางไปนู่นก็จะฆ่าให้อีกที่หนึ่งนะครับ ฆ่าเชื้อนะฮะ นี่ฆ่าเชื้อก่อนส่งลูกค้านะครับผม โอเคนะครับ ในพวงมาลัยผลหรอปะ ผมตกงานนะตอนนี้ช่วยผมซื้อรถหน่อยผมไม่มีรถไม่มีงานทำ นะครับ เอฟ ซี นะฮะทุกท่านนะครับคันนี้มาใหม่พี่น้อง ท่านใด สนใจก็โทรมาสอบถามนะครับหรือท่านชอบเป็นสีขาวนะกับสีให้ได้นะครับ นะครับนี่นะครับเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี ทักช่วยทักมาหน่อยถ้าทำเป็นสีขาวโอเคไหมครับสำหรับพี่น้องนะฮะ นะฮะถ้าถ้าทำเป็นสีขาวนี่สวยไหมนะครับสำหรับคันนี้นะฮะกับเป็นสีขาวเลย นะครับ นี่นะฮะ ราคาหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับผมเครื่องยนต์หนึ่งจุดแปดนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจ ชอบสีขาวนะครับ พี่น้องท่านใดนะฮะชอบสีขาว ทักมาได้นะทำสีขาวให้ได้นะครับ <coughs> ช่างตอนนี้เราก็ยังไม่มีงานทำ นะครับ นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ นี่ครับเป็นสวยๆนะฮะ ช่างต้นบอกว่าลูกพี่ทำสีขาวเลย อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาจากสกลนครนะฮะมาคิดอีกทีหนึ่งนะฮะถ้าทำก็จัดการไปเลยสีขาวนะครับ นี่นะฮะ จัดที่สวยไปเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะฮะก็โทรมาสอบถามกันนะครับ สวยๆนะพี่น้องสวยๆนะครับ รอๆเลยนะครับ จัดงบเต็มไปเลยก็ได้นะครับผมนะฮะ จัดเต็มเต็มแม็กไปเลยนะครับ หนึ่งจุดแปด เครื่องวางใหม่นะครับผม นะทำเป็นสีขาวเพิ่มราคานิดหน่อยนะครับก็เลยกัน นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งรถก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ กลับมานะฮะเดี๋ยวคิดเอายังไงดีกับคันนี้นะฮะเราทำสีขาวเลยหรือเปล่า นะครับ ก็ จัดเพิ่มราคาขึ้นไปอีกนิดหน่อย ช่วงนี้รถไม่มีนะพี่น้องนะครับผมรถหายากมากนะครับเพราะว่ารอป้ายนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับผมสวยเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับผม นี่นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ ช่างต้นบอกว่าทำสีใหม่เลยลูกพี่ ไม่มีงาน <laughs> อ่ะ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งรถที่น สกลนครแป๊บหนึ่งนะกลับมาช่วงบ่ายนะฮะเดี๋ยวมาคุยคุยกันถ้าทำก็รื้อ นะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ให้การติดตามนะครับ หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพันบาทเครื่อง หนึ่งจุดแปด สีนี้นะครับถ้า เอาสีขาวก็เดี๋ยวเพิ่มให้นิดหน่อยเป็นสีสีขั้นตอนเหมือนเดิมเหมือนคันนี้นะฮะนี่ ดูนะฮะเหมือนรถใหม่เลยนะฮะสีสีขั้นตอนของช่างต้นนะ นะครับอ่าสัมภาษณ์ก่อนสีสีขั้นตอนเป็นยังไงบ้างครับ เป็นเป็นยังไงนะว่าไหมเอาช้าๆครับช้าๆครับผมก็อย่าพูดเร็วเพราะว่า เอฟ ซี ฟังไม่ทันอย่าให้เหมือนเฒ่าแก่เฒ่าแก่พูดเร็วลูก ช่างก็อย่าพูดเร็วเหมือนเฒ่าแก่ นะครับแป๊บหนึ่งนะดูดูไมค์แป๊บหนึ่งนะ เป็นไงช่างต้นอ่าอะไรพูดเลยพูดเลยเพราะว่า สีสีขั้นตอนมันเป็นยังไงครับ
มันยังบ่เต็มสูบดอกมันยังบ่เต็มบ่ทันเต็มอะไรดอกตรงนี้
อ๋อครับผม
ถ้าเต็มมันต้องเติมกันมาอีก
บอกครับ
นี่เด้อ
เนี่ยมองกล้องด้วยครับมองกล้องด้วยครับสีขั้นสีขั้นตอนนี้มันจะสวยกว่าสี
มันจะง่ายกว่านี้อีกไหมวะ
มันจะงามกว่านี้นะครับ
งามกันนี่
จะงามกว่าคันนี้
เป็นเติมกันมันสิของมาอีกของหลาย
ครับผมช่างของเยอะนะฮะ
นี่ก็ จนนี่ก็จุกแล้ว บ่เหลือแล้ว
เพิ่มเพิ่มเงินเยอะนี่เพื่อช่างจะได้เงินเยอะใช่ไหม
บ่แม่นสิของเพิ่มของมันเดี๋ยว
นะครับอ่า นี่นะครับ
บ่เหลือ
แกอยากให้ทำสีสีขั้นตอนนะฮะนี่
แต่มันถึงมันเต็มร้อย
นะครับผมเงินไม่ถึงแกว่าอย่างงี้ถ้าเงินถึงนี่สวย ครับนี่นี่เห็นไหมครับนี่สีสีสีขั้นตอนนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้จะตกแต่งกล้องประการใดอันนี้คือเป็นกล้องสดนะฮะ เป็นกล้องสดนะครับผม นี่นี่ขนาดว่าเงินไม่ถึงนะเนี่ย <laughs> ที่ขนาดว่าเงินไม่ถึงนี่ สวย เออคันนี้ช่างต้นบอกว่าทำสีใหม่เลยลูกพี่วันนี้ทำไงดี นะครับ สีแดง มันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะนะถ้าทำสีใหม่นี่เพราะว่า ฮะ ตัดสินใจโหลดมันเนาะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตอนบ่ายเดี๋ยวผมขอตัดสินผมขอปรึกษา เอฟ ซี แป๊บหนึ่งนะครับช่วงบ่ายๆนะฮะท่านใด บอกว่าลูกพี่จัดสีอ่า เอฟ ซี ท่านใดบอกว่าจัดสีขาวสีขั้นตอนไปเลยนะฮะเม้นมาด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สีนี้ขายหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับผมนะฮะ ถ้าสีขาวมุกก็เดี๋ยวเพิ่มนิดหน่อยแล้วกันไม่เยอะ นะครับถ้าให้ทำเบาะทำอะไรด้วยก็เพิ่ม เอาหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันก็แล้วกันนะฮะถ้าให้ทำเบาะให้ด้วยนะครับผม ถ้าไม่ทำเบาะก็ราคาเพิ่มนิดหน่อยก็พอนะฮะเพราะให้สีสีขั้นตอนมันแพงนะครับผม สำหรับช่างต้นเรานะฮะ อ่ะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะแต่สีนี้โอ้สวยจริงๆนะคันนี้บอกเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลย เนาะ สวยสวยครับผมสวยเหมือนสีแบบยอมรับเลยสวย คันนี้อย่าว่าขาดทุนอย่าว่าขาดทุนการทำงานมันก็มีได้บ้างขนาดผมขายรถผมสองร้อยผมยังเอาเลยกำไร เออ ผมขายรถผมได้สองร้อยผมยังเอา <laughs> ผม ขายแสนห้าได้กำไรสองร้อยได้มาแล้วนะครับผมไม่ใช่ไม่ได้พูดเล่นนะครับของจริงครับ หักนั่นหักนี่นะครับผม มันไม่โดนตาเราเราก็ ไม่เอานะครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวก็ เห็นรถ <laughs> มันต้องคือข่อยต้องกลับมาจากสกลนครก่อนข่อยต้องมาเหลือเองเพราะว่าบางเทื่อมันจะดึงกิ๊บดึงหยังมันหัก ข่อยต้องเสียในการ การซื้อของเพิ่มทีนะแทนข่อยจะได้กำไรข่อยต้องเอาเงินไปซื้อกิ๊บกิ๊บตัวหนึ่งตัวละห้าบาทถึงสิบบาทเลย ฮะ ทางนิ้วเขาดี จะนี่หยัง คือทีทางไหนก็จะว่าให้ก็นั่งขอขอ เอฟ ซี อยู่นี่ให้คุยกันอยู่เดี๋ยวตอนบ่ายโหผลเลย เออตอนบ่ายมันก็ไปซื้อทันสีน่ะ ไอ้ระหว่างไอ้ผมผมสัมภาษณ์หน่อย โอ้ยไปไป อันนี้เขาช่างนะครับช่างเขาจะไปทำงานก่อสร้างนะ นะครับก็เดี๋ยวผมจะ ไปส่งรถนะครับนี่เกียร์นะครับผมเกียร์ นะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมที่กดไลค์กดแชร์นี่ว่าจะไปสกลนครนะครับผมเจอกันสกลนครนะ ในตัวเมืองนะครับ สีสี่ขั้นตอนนะครับผมก็เดี๋ยว เอ่อผม จะเดินทางไปก่อนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ พี่น้องชื่นชอบสีขาวก็ ไลค์แชร์มาเลยนะกดไลค์กดแชร์เยอะแล้วก็เม้นต์มาเลยนะสีขาวสวยสีขาวสวยแบบนี้นะบวกหนึ่งก็ได้นะครับผม อ่ะ จัดไปสีสี่ขั้นตอน อันนี้เป็นสีแดงมันด้านะครับผมนะครับสีแดงมันด้า นะครับ จริงๆแล้วคันนี้ตัวถังเดิมมันเป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับคันนี้นะครับตัวถังเดิมเป็นสีขาว นะครับเครื่องใหม่ด้วยนะครับพี่น้องเครื่องดีเลยคันนี้การันตีให้เลยเครื่องดีได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมบอกเลย สีสีแดงแสลงใจ อ่ะสำหรับ เอฟ ซี นะครับขออนุญาตไว้แค่นี้นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ผมจะเตรียมตัวเดินทางไป อ่าอันนี้เป็นช่องรถมือสองนะครับจักรินรถปลดป้ายนะครับผม รถปลดป้ายครับผมรถปลดป้ายครับช่องจักรินรถปลดป้ายครับผมอ่ายังไงก็ ก็โอ้อย่าว่าอย่าว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เคยคือเคยเดี๋ยวผมสัมภาษณ์นิดนึงเคยเข้าไปใน YouTube ไหม เคยค้นหาไหมค้นหาเจอไหม
ไม่ไม่ไม่เจอไม่เจอไม่ไม่เคยไม่เคยเพราะว่าทางนี้
กดเลยครับว่า จักรินรถปลดป้าย
ฮะ
พิมพ์จักรินรถปลดป้าย
โอเคโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
นะ แล้ววันนี้ไปไหน
วันนี้จะไปทำงานวันนี้วันนี้
หาหาเห็ด สัมปทาน
เออ อ่าเห็ดเห็ดวันนี้เก็บมาแล้วแต่วันนี้ผมจะไปปูกระเบื้องวันนี้เออ
ได้เยอะไหมได้เยอะไหม
เออโอ้เยอะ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 เมียเมียเมียกำลังกำลังเข้าไปอยู่เมียกำลัง
เห็ดละโงก เห็ดละโงก
เออใช่ใช่
อันนี้เป็นคนปางกูนะพูดพูดพูดขอไอ เขาเรียกอะไรนะขอมอะไรนะ
อะไรสวยสวยอะสวย
สวยสวยพูดไปลองพูดสักคำ
พูดพูดพูดว่าอะไร
พูดอะไรก็ได้สวัสดีครับอะไรประมาณนี้เป็นภาษาสวย
โอ้ มันมันพูดไม่ได้อะ
โอ้มานานแล้ว
มันมันไม่มีไอ้นี่มันพูดไม่ได้พูดไม่ได้ไม่ได้
โอ้ มันต้องพูดต่อเนื่องกันโอ้ครับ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 
ใช่ใช่ใช่ โอเคโอเคโชคดี
ดีครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขออนุญาตไว้ก่อนนะครับผมก็คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาจากสกลนครประมาณบ่ายโมงนะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะฮะที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าโอเค เอฟ ซี บอกว่าบวกบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งมาเยอะ จัดไปเลยเอาเงินไปซื้อสีเลย อ่าขอบคุณครับผม พี่น้องเจอกันนะฮะสกลนครนะครับ อ่าช่างบอกว่าโอ้ยเฮ็ดสรุปีผมบ่มีเงินใส่วะ <laughs> อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตไว้แค่นี้นะครับ พูดเสียงดังแรงเกินไปก็ต้องขอโทษนะครับผมเพราะว่าบางท่านบอกว่าไม่ได้ยินนะครับผมเลยใส่ไมค์ด้วยนะครับ อ่าขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ